Little Twinkle
นิทานเรื่อง หอยทากนักเดินทางผู้ไม่เคยย่อท้อ ในสวนหลังบ้านที่กว้างใหญ่ไพศาล และเต็มไปด้วยต้นไม้ ดอกไม้ และพืชผักนานาชนิด มีหอยทากตัวหนึ่ง ชื่อสโล เจ้าสโลเป็นหอยทากที่ไม่เหมือนใครเลยค่ะ เขามีเปลือกที่แข็งแรงและสวยงามมาก บนเปลือกของเขามีลายเป็นเส้นสายรุ้ง หลากสี แวววาวจับตา ยามที่แสงแดดตกกระทบ เปลือกของสโลจะเปล่งประกายเหมือนอัญมณี และสิ่งที่พิเศษอีกอย่างก็คือ หนวดเล็กๆสองข้างบนหัวของเขา มีสีส้มสดใส น่ารักน่าเอ็นดูทีเดียวค่ะ แม้จะมีเปลือกสายรุ้งที่สวยงาม และหนวดส้มที่น่ารัก แต่เจ้าสโลก็เป็นหอยทากค่ะ นั่นหมายความว่าการเคลื่อนที่ของเขานั้น ช้ามากๆเลยค่ะ กว่าจะขยับตัวไปได้แต่ละนิด ต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลย สโลอาศัยอยู่ใต้ใบเฟิร์นใหญ่ข้างบ่อน้ำเล็กๆ แต่คุณยายของเขาอาศัยอยู่อีกฟากหนึ่งของสวน ตรงใต้ต้นทานตะวันต้นที่สูงที่สุด เจ้าสโลคิดถึงคุณยายมาก คุณยายมักจะมีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังเสมอ และมีใบไม้ที่อร่อยที่สุดเก็บไว้ให้เขา วันหนึ่ง เจ้าสโลผู้มีเปลือกสายรุ้งก็ตัดสินใจครั้งใหญ่ ข้าจะเดินทางข้ามสวนกว้างใหญ่ไปเยี่ยมคุณยายให้ได้ เขาบอกกับตัวเอง แม้จะรู้ดีว่ามันเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากสำหรับหอยทากตัวเล็กๆอย่างเขา แต่หัวใจดวงน้อยๆของสโลก็เปี่ยมด้วยความตั้งใจ การเดินทางของสโลเริ่มต้นขึ้น เขาค่อยๆขยับตัวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ช้ามากๆ กว่าจะผ่านใบหญ้าแต่ละใบก็ต้องใช้เวลา ผ่านก้อนหินเล็กๆ ก็ต้องใช้พลังงานเยอะ ระหว่างทางเขาเจอกิ้งก่าตัวหนึ่งวิ่งผ่านไปด้วยความรวดเร็ว กิ้งก่าหยุดมองสโลอย่างแปลกใจ โอ๊ะ เจ้าหอยทากน้อย เจ้ากำลังจะไปไหนน่ะ สโลพูดช้าๆแต่หนักแน่น ข้ากำลังเดินทาง ไป เยี่ยม คุณยาย ของข้า ที่ ใต้ ต้น ทานตะวัน กิ้งก่าหัวเราะคิกคัก ฮ่าฮ่าฮ่าไปเยี่ยมคุณยายใต้ต้นทานตะวันนะหรอ โห สวนนี้มันกว้างใหญ่มากเลยนะ เจ้าจะไปถึงเมื่อไหร่กัน กว่าจะไปถึง คุณยายเจ้าอาจจะหลับไปหลายตื่นแล้วได้มั้ง กิ้งก่าหัวเราะแล้วก็วิ่งหายไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้สโลค่อยๆขยับตัวต่อไป คำพูดของกิ้งก่าทำให้สโลรู้สึกท้อใจนิดหน่อย เขาตัวเล็กเหลือเกิน สวนนี้ก็ดูใหญ่โตมโหฬาร แต่พอเขามองไปที่เปลือกสายรุ้งบนหลังของตัวเอง และนึกถึงรอยยิ้มใจดีของคุณยาย เขาก็ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง การเดินทางยังมีอุปสรรคอีกมากมาย บางครั้งฝนก็ตกทำให้พื้นแฉะและลื่น แต่สโลก็ใช้เมือกเหนียวๆของเขาเกาะพื้นผิวไว้ได้อย่างมั่นคง บางครั้งแดดก็ร้อนจัดทำให้เขาต้องหาที่หลบใต้ใบไม้ใหญ่ๆ เพื่อไม่ให้ร่างกายแห้ง เขาเจอเต่าตัวหนึ่งที่คลานช้าเหมือนกัน แต่ก็ยังเร็วกว่าเขาหลายเท่า เต่ามองสโลด้วยความเห็นใจ เดินทางไกลเลยนะเจ้าหอยทากน้อย พักก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องรีบร้อน สโลพูดช้าๆ พร้อมรอยยิ้มเล็กๆ ขอบคุณท่านเต่า ข้าไม่ได้รีบร้อน แต่ข้าจะไม่หยุดเดินจนกว่าจะถึง เจ้าสโลยังคงเดินต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ เขากินใบไม้เล็กๆ ที่เจอระหว่างทาง ดื่มน้ำค้างยามเช้า ใช้เปลือกสายรุ้งเป็นบ้านที่แสนอบอุ่น บางวันเขารู้สึกเหนื่อยล้าจนอยากจะหยุดพักนานๆ แต่ทุกครั้งที่นึกถึงหน้าคุณยาย เขาก็มีพลังที่จะก้าวต่อไป แม้จะช้าแค่ไหน เขามั่นใจว่าทุกย่างก้าวทำให้เขาเข้าใกล้คุณยายมากขึ้นเรื่อยๆ เวลาผ่านไป ผ่านไป เจ้าสโลไม่รู้ว่าเขาใช้เวลาเดินทางไปกี่วันกี่คืน เขานับไม่ไหวแล้ว แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังขยับตัวผ่านกอหญ้าสูง เขาก็ได้กลิ่นหอมหวานที่คุ้นเคย กลิ่นของต้นทานตะวัน
เขาค่อยๆชะเง้อหนวดส้มขึ้นไปมอง และสิ่งที่เขาเห็นก็คือ ต้นทานตะวันที่สูงใหญ่ที่สุดในสวน ดอกทานตะวันสีเหลืองสดใส หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ และใต้ต้นทานตะวันนั้น คือคุณยายของเขา โอ้โห เจ้าสโลของยาย ในที่สุดเจ้าก็มาถึงแล้ว ยายรอเจ้าอยู่เลยนะ เจ้าสโลดีใจจนแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขาค่อยๆขยับตัวเข้าไปหาคุณยายอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่หอยทากจะทำได้ คุณยาย ข้ามาถึงแล้ว คุณยายสัมผัสหนวดส้มของสโลอย่างรักใคร่ ยายรู้จ้ะ ยายเห็นความพยายามของเจ้ามาตลอด เจ้าเก่งมากนะสโล ไม่ว่าจะช้าแค่ไหน แต่เจ้าก็ไม่เคยหยุดเดินเลย เจ้าสโลกับคุณยายนั่งพักผ่อนอยู่ใต้ต้นทานตะวัน คุณยายเล่าเรื่องสนุกๆให้สโลฟังมากมาย และแบ่งใบไม้ที่อร่อยที่สุดให้เขา แม้การเดินทางจะยากลำบากและใช้เวลานาน แต่เมื่อมาถึงและได้อยู่กับคุณยาย ความเหนื่อยล้าทั้งหมดก็หายไป ราวกับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าเป้าหมายของเราจะอยู่ไกลแค่ไหน หรือเราจะก้าวไปอย่างช้าๆเพียงใด ขอแค่เราไม่หยุดเดิน มีความมุ่งมั่น และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ในที่สุดเราก็จะไปถึงจุดหมายที่เราตั้งใจไว้ได้เสมอค่ะ และการเดินทางนั้นก็มีเรื่องราวดีๆ ให้เรียนรู้เสมอด้วยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องราวของสโล หอยทากนักเดินทางผู้ไม่เคยย่อท้อ หวังว่าเรื่องราวของสโลจะทำให้เด็กๆ มีพลังใจและความมุ่งมั่นนะคะ ถึงเวลาพักผ่อนแล้วค่ะ หลับตาลงช้าๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ปล่อยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย แล้วนอนหลับฝันดีนะคะ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่สดใสค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ